สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวลักษมน กำเนิดเพชรนะคะ ชื่อเล่นชื่อครูโฟค่ะ เป็นนักกายภาพบำบัดของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดกาญค่ะ ประจำอยู่ที่หน่วยบริการอำเภอสังขละบุรีค่ะ วันนี้จะมาสอนการใช้สื่อเรื่องร่างกายของเรานะคะ วัตถุประสงค์ของสื่อชิ้นนี้นะคะ ก็ 1 เพื่อให้นักเรียนรู้จักอวัยวะต่างๆในร่างกายตัวเองค่ะ 2 นะคะ เพื่อฝึกทักษะการสื่อสารทักษะวิชาการเพื่อการดำรงชีวิตค่ะ 3 นะคะ เพื่อให้นำของเหลือใช้ภายในบ้านเนี่ยมาประยุกต์ให้เกิดประโยชน์ค่ะ ค่ะวิธีการใช้สื่อก็ไม่ยากเลยนะคะนี่หน้าตาของสื่อนะคะ ในครั้งแรกนะคะ ก็จะให้ครูเนี่ยชี้ไปที่สื่อหรือผู้ปกครองนะชี้ไปที่สื่อนะคะ แล้วก็พูดให้น้องนะพูดตามนะคะ อันนี้หูค่ะ
หู
อันนี้จมูกค่ะ
จมูก
อันนี้ข้อศอกค่ะ
ข้อศอก
เท้าค่ะ
เท้า
มือค่ะ
มือ
ปากค่ะ
ปาก
ตาค่ะ
ตา
ผมค่ะ
ผม
อันนี้เป็นต้นนะคะ ในครั้งแรกเนี่ยจะให้ทำแบบนี้ก่อนนะคะ ในครั้งที่สองนะคะ จะนำตัวหนีบเนี่ยมาให้น้องอ่านนะคะ จะมีทั้งตัวหนังสือที่เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ อันนี้เมาส์ปากค่ะ
Mouth ปาก
ฟุตเท้าค่ะ
ฟุตเท้า
elbow ข้อศอกค่ะ
Elbow ข้อศอก
finger นิ้วมือค่ะ
Finger นิ้วมือ
hand hair ผมค่ะ
Hair ผม
ear หูค่ะ
Ear หู
nose จมูกค่ะ
Nose จมูก
ค่ะ ในครั้งที่3นะคะ ครูเนี่ยจะพูดชื่อพยัญชนะเนี่ยเป็นภาษาไทยนะคะ และให้นักเรียนเนี่ยนำมาหนีบที่ตัวอวัยวะในนี้ในวงล้อนะคะผมค่ะ
ผม ไม่ต้องชี้กัน ผมอยู่นี่ โอเค
เก่งมากค่ะ จะทำแบบนี้นะคะ จนครบทุกอวัยวะเลยค่ะเดี๋ยวอีกอันหนึ่งเนาะ จมูกค่ะ เนี่ยจะเห็นนะคะว่ามันไม่ยากเลยนะคะ ผู้ปกครองเนี่ยสามารถทำให้น้องๆเล่นได้ที่บ้านนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าผู้ปกครองเนี่ยอยากเพิ่มความยากให้กับน้องๆนะคะ สามารถที่จะ เรียกเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ให้น้องๆหนีบตามอวัยวะต่างๆค่ะ เดี๋ยวครูจะสมมุติให้ดูนะคะ เอียค่ะ อยู่ไหนคะ โอเค เก่งมากค่ะอีกอันนะคะ ฟุตค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะในการใช้สื่อนะคะ อันนี้ผู้ปกครองเนี่ยสามารถจะทำให้นักเรียนเล่นที่บ้านได้เลยนะคะ แล้วก็จะเกิดประโยชน์ให้นักเรียนรู้จักอวัยวะต่างๆ แล้วก็สามารถที่จะ รู้จักชื่อเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ก็หวังว่าสื่อชิ้นนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ปกครองและก็สามารถทำจากวัสดุภายในบ้านด้วยนะคะ แล้วก็โดยที่ผู้ปกครองนั้นไม่ต้องไปซื้อสื่อแพงๆเลยสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอ สื่อภายในวันนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ปกครองและผู้ที่รับชมคลิปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ